เรื่องที่ มีการกล่าวอ้างนะครับ หลังจากที่เกิดเหตุนะครับผมก็ให้ มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเมื่อวานก็เชิญนายนิติพัฒน์มาให้ปากคำนะครับที่ ตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีเจ้าตัวก็ยืนยันว่าวันนั้นเนี่ย มีอาการมึนเมานะครับขาดสติ แล้วก็ยืนยันว่าไม่มีการจ่ายให้กับเจ้าที่รัฐนะครับซึ่งผมก็กำชับทาง คณะกรรมการไปแล้วนะครับถ้า ตรวจสอบพบว่ามีเจ้าที่รัฐคนใดไปเกี่ยวข้องก็ให้ดำเนินการขั้นเด็ดขาด นะครับนั่นคือเรื่องที่หนึ่ง ส่วนเรื่องที่สองที่มีบางเพจเอาภาพผม กับนายนิติพัฒน์ไปลงนะครับ ก็ต้องเรียนว่าผมมารับตำแหน่งใหม่นะครับ ก็มี พี่น้องข้าราชการพรรคพวกเพื่อนฝูงนะครับ มาร่วมแสดงความยินดีนะครับหนึ่งในนั้นก็มีนายนิติพัฒน์ ซึ่ง รู้จักกับเพื่อนนักเรียนนายร้อยรุ่นเดียวกับผมนะครับ ก็มาแสดงความยินดี ก็มีการถ่ายรูปร่วมกันนะครับที่เอาไปลงในเพจนะครับผมก็เจอกับเขาเนี่ยวันแรก ก็พูดคุยกันประมาณสัก 5-10 นาที ทราบว่าเจ้าตัวเนี่ยเป็นผู้ประกอบการสถานบริการที่พัทยา แต่ช่วงนั้นเนี่ยภารกิจผมเยอะก็ไม่ได้คุยรายละเอียดอะไรมาก ก็เจอกันแค่ครั้งเดียวไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะครับ แต่ที่เอาไปลงแล้วก็ ไปเขียนข่าวเสียหายหายเนี่ยในส่วนนี้เดี๋ยวผมก็คงต้องดำเนินการต่อนะครับส่วนในเรื่องที่เกี่ยวกับผมเรื่องถัดไปก็คือเรื่องที่เอาโพยมาเปิดเผย และมีผมนั่งกินข้าวในลักษณะว่าไปมีการเรียกรับผลประโยชน์ อันนี้ผมตรวจสอบแล้วนะครับเพจที่เอาไปลงเนี่ยเป็นเพจเฉพาะกิจเพิ่งเปิดหลังจากเกิดเหตุ ที่มีการจับกุมสถานบริการผับวันนะครับ ขณะนี้ ทราบตัวแล้วว่าเป็นใครนะครับ ในส่วนนี้ขอสงวนสิทธิ์ที่ผมจะดำเนินคดีตามกฎหมายกับบุคคลเหล่านั้นต่อไปนะครับ ส่วนภาพที่ปรากฏ วันนั้น เป็นการร่วมรับประทานอาหารกับกตตล.ของสภ.เมืองพัทยา สุภาพสตรีที่นั่งติดผมเนี่ยเป็นประธานกตตล.สภ.เมืองพัทยา ผู้ที่ร่วมรับประทานอาหารกับผมมีกตตล.ซึ่งส่วนใหญ่ก็มีอาชีพเป็นผู้ประกอบการ สถานบริการธุรกิจโรงแรมและท่องเที่ยว พัทยาคงไม่มีเจ้าของสวนยางมาเป็นกตตล.นะครับเพราะโดยสภาพพื้นที่ อันนั้นคือเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองผมไม่ได้ไปคุยกันลับหลัง มีหัวหน้าโรงพักมีข้าราชการตำรวจมีสื่อมวลชนร่วมรับประทานอาหาร กันอยู่ในห้องนั้นเนี่ยเป็นจำนวนมาก 5-60 คนนะครับ แล้วโพยที่ออกมาเนี่ยถ้าสังเกตนะครับที่มีการวงสีแดงๆเนี่ย มีผับชื่อโบน ผมตรวจสอบแล้วโบนเนี่ยถูกปิดไปเมื่อต้นปีนะครับแล้วปัจจุบันก็เปลี่ยนมาเป็นขับวันเพราะฉะนั้น ผมก็ถามคำถามกลับไปถึงพี่น้องสื่อมวลชนว่า ถ้าเก็บตังร้านโบนเนี่ยเก็บปีไหนเมื่อไหร่นะครับตอนนี้ผมเชิญผู้ประกอบการที่มีอยู่ในรายชื่อทั้งหมดเนี่ย ให้มาให้ปากคำกับคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงผมที่สภ.พัทยานะครับและกำชับแล้วว่าถ้าโพยนี้เป็นเรื่องจริงใครไปเรียกรับผลประโยชน์ ให้ดำเนินการขั้นเด็ดขาดทุกรายนะครับแต่โบนเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาจะตามได้ไหมเพราะมันปิดไปนานแล้วนะครับผมก็ตั้งข้อสังเกตว่า ไอ้โพยเนี่ยมันคือโพยอะไรมีตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ ผมมารับตำแหน่งเนี่ยสถานบริการชื่อโบนไม่มีแล้วนะครับ แต่เปลี่ยนเป็นขับวันนะครับจากการตรวจสอบนะครับ
ข่าวช่อง8 ครบเครื่องเคียงข้าง